สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาล่อฆ่าเพื่อนของพี่นะครับตอนนี้พี่ได้ทำการปลอมตัวแล้วนะครับชื่อว่าจอร์สันนะครับส่วนจริงๆแล้วพี่ชื่อชักนะครับพี่อยู่ฮิโรชินะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องๆก็รู้อยู่นะครับว่าตอนนี้ฮิโรชิโนหนึ่งไม่มีใครสามารถตีลงได้แต่นั่นแหละตียังไงมันก็ไม่จบไม่สิ้นครับหัวหน้าแก๊งมันไม่ตายสักทีนะครับวันนี้ผมก็จะมาเป็นสายเข้าไปอยู่ในแก๊งของดูลิงนะครับโดยใช้นามว่าจอร์สันนะครับก็มารอลุ้นกันนะครับว่าผมจะสามารถล่อฆ่าชอปเปอร์ได้หรือเปล่าหรือว่าผมจะเป็นคนโดนฆ่าเองตอนนี้ผมก็มีอาวุธด้วยนะครับถ้าผมโดนฆ่าเนี่ยอาวุธก็จะหายนะครับแล้วชักนมก็จะตายนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับตอนนี้ผมก็มีเบอร์มันไว้ละเพราะว่าเมื่อวานผมได้เจอกับมัน สวัสดีครับเกิดอุบัติเหตุตะกี้โดนแฮ็กคอมครับผมก็ได้เบอร์มันจากตอนที่ผมเจอมันใน Warzone นะครับผมก็ได้ต่อยกับมันในนามมันก็รู้จักผมในนามจอร์สันนะครับทักไปละทักไปละทักไปละจริงๆพี่กำลังไลฟ์อยู่นะครับแต่ว่าพี่เปลี่ยนมาเป็น cast บ้างนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมจะห่างเหินจาก YouTube ไปเนิ่นนานเลยนะครับก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะครับตอนนี้ที่เจอเมื่อวานที่ Warzone อ่ะผมเองพี่เรียกว่าพี่เลยจอร์ จอร์จอร์จอร์สันมาแล้วจอร์สันมาแล้วคือไม่รู้ครับเป้าหมายของผมก็คือล่อชอปเปอร์ไปฆ่านะครับเพราะว่าแก๊งดูลิงเนี่ยมันคือผมตีชนะมันไป10 รอบแล้วครับมันก็ยังไม่ยอมแพ้มันก็แบบตามตีจนพวกผมแบบไม่อยากเล่นด้วยแล้วครับก็คืออย่างที่บอกผมต้องฆ่าหัวหน้าแก๊งนะครับมันถึงจะจบนะครับผมก็จะเข้าไปเป็นสายเดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะเข้าเลเวลนะครับขอพูดแผนของผมนิดหนึ่งนะครับกูกลัวเข้าไปแล้วกูจะตายไม่ได้พูดนะครับก็คือแผนของพี่ก็คือผมจะตีสนิทกับชอปเปอร์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งดูลิงนะครับแล้วก็จะตีซีไปเรื่อยๆพอมันสนิทใจกับผมแล้วเนี่ยผมก็จะล่อมันไปเลเวลสักที่นะครับไม่เลเวลล่างก็เลเวลบนครับแล้วก็จะให้แก๊งฮิโรชิไปดักรอนะครับและผมจะทำให้มันอะไปกับผมแค่2คนครับผมจะทำให้มันไปกับผมแค่2คนแล้วผมก็จะให้แก๊งผมมาลุมกระทืบมันแล้วก็อุ้มเอ๋อมันครับโอ้ยแล้วว่ะอยู่ในดงเสือปะเนี่ยอยู่ในดงเสือก็ใจกูสั่นใจกูสั่นว่ะใจกูสั่นว่ะใจกูสั่นเลยสวัสดีครับพี่ผมมาตามหาพี่ชอปเปอร์ครับ
อ๋อนี่ไงป้าป๋ามาแล้ว
ผม พี่ชอปเปอร์สวัสดีลูกพี่
เอ้ยจอสั้นเหรอ
ใช่ผมเองครับจอสัน
จอสั้นมากับผมนี่มาไปทุกคนจกปูนแบบเป็นแก๊งเป็นทัวร์นาเมนต์
พี่จะไปไหนกันครับ
จกปูนครับ
พี่ผมอยากมีแก๊งแบบพวกพี่จังเลยอ่ะผมไปหาพี่ชักนมแล้วพี่ชักนมไม่รับผมเข้าแก๊งอ่ะพี่
ไอ้นี่มันเลว
ใช่พี่
มันปัญญาอ่อนมาอยู่กับพี่ดีกว่า
โอ้โหมันปัญญาอ่อนมันชอบด่าพวกพี่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ดูไก่ดูไก่ผมไม่ชอบเลย
ใช่ใช่มันเป็นคำพูดที่แบบเด็กดาวน์ซินโดรมเขาจะพูด พี่เนี่ยเป็นงานจริงจังแล้วก็มั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรง
ไม่ชอบ
ไม่ค่อยเถียงกับคนแบบว่าแบบไม่มีการศึกษา
ใช่พี่ผมก็เลยคิดว่าผมเข้าแก๊งพี่ดีกว่า
ใช่ไหม จอร์สันอยากอยู่ไหมล่ะมีอาวุธหรือเปล่าเราอ่ะ
ผมเพิ่งตีไม่เบสติดเมื่อวานเลยครับ
อ่ะไหนควักให้ดูหน่อยดิเด็กเลี้ยงแกะปะเนี่ย
มีจริงๆพี่เมื่อวานพี่ไม่ได้ฟาดกับผมเหรอหรือเราก็ต่อยกันอย่างเดียวเมื่อวานเมื่อคืนที่เราเจอกัน
เอาเราฟาดกัน
นี่ไงครับ
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเนี่ย
อันนั้นคืออะไรเหรอครับ
ปากฉลาม
มันดียังไงอ่ะ
ไม่
ใจกูสั่นใจกูสั่นอย่า
เฮ้ย
หาทำกูนะใจกูสั่น
ตกใจ
อันนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ฮัลโหลครับหัวละคืนครับ
อื ม
แล้วผมแก๊งพี่เต็มแล้วเหรอครับผมอยากอยู่แก๊งพี่จังเลยครับ
แก๊งพี่มันคัดคนมีฝีมือหมดทุกคนเนี่ยต่อยเก่งทุกคน
แล้วเมื่อวานที่เราต่อยกันนี่ผมไม่ผ่านแล้วครับ
เพื่อนเพื่อนรถเพื่อน
ถามว่าผ่านไหมเหรอก็ผ่านนะแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าจอร์ดี้เป็นใครมาจากไหนเลยยังไม่รู้จักดีเลยด้วยซ้ำเข้าใจความหมายของจอ
ผมชื่อจอร์สัน ครับ
ต้องออกเสียงยังไง
จอร์สัน
จอ
ใช่พี่ผมอยากฆ่าชักนมมากเลยอะพี่
ไอ้จักนมมันเป็นรุ่นใหญ่แล้วอย่าไปทำอะไรมันเลยมันเก่งแต่อยู่ในรูอะ
เขาปฏิเสธผมอะทั้งๆที่ก็เคยรู้จักกัน
ปฏิเสธยังไงวะ
เขาไม่ให้ผมเข้าแก๊งฮิโรชิอะพี่
หรอ
ใช่เขาเร็วมากเลย กูเล่นละครเก่ง
แก๊งฮิโรชินี่ถามจริงไงมันดูน่ากลัวตรงไหน
เขาใช้แต่จำนวนครับพี่ถ้าที่ผมดูไม่เหมือนดูลิงหรอกครับน้อยแต่100%น่ะ
อ้าว
<laughs> กูโคตรอวยเลย
จอสั้นก็พูดดีมีหลักการนะพูดถือว่าพูดดีนะคือจอสั้นนี่ใส่หน้ากากปะใส่หน้ากากพูดปะ
อะไรนะครับ
จอสั้นใส่หน้ากากพูดปะ
ก็ใส่อยู่ไงครับพี่
นั่นแหละมันก็เลยดูไม่น่าแบบไม่น่าเป็นเรื่องจริงเท่าไหร่
อ้าวผมก็พูดตามที่ผมเห็นน่ะ
อ๋อตามที่เห็นอย่างนั้นจะพอเชื่อขึ้นมานิดนึง
เหมือนกูเป็นไก่ที่อยู่
ถ้าวันนี้
ท่ามกลางเสือ
จกปูนไม่เกมจอสั้นจะเป็นคนขับรถให้ผมได้ไหม
แล้วผมจะได้อยู่ในแก๊งพี่หรือเปล่าครับ
ผมจะให้เข้าแก๊งแล้วก็ให้ ชุดเตรียมอาวุธ10 ชุด
ผมมีอาวุธแล้วอะครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวอยากได้อะไรก็บอกเลยกันมันปิดตึกไม่ได้เราต้องเอาปูนก็ได้วะตอนแรกจะเอาสายไฟเดี๋ยวเอาปูนก่อนดีกว่าปะง่ายดีเพราะปูนมันง่ายจอสั้นผมว่านายขับรถดีกว่าผมขับไม่ค่อยเก่ง
แล้วพี่รู้ได้ไงผมขับเก่งอะ
จากเมื่อวานที่ดูฝีมือการต่อยแล้วก็น่าจะขับรถเป็นนะ
อ๋อครับคือผมต้องขับหนีตำรวจใช่ไหม
เพราะว่า กำหมัดตลอดเวลาเลย
ก็มาตัวละ
ใช่ต้องขับหนีตำรวจจบไปเลย
พี่ยืนเฉยๆแล้วครับเดี๋ยวผมจกให้ก็ได้ <laughs> กูนี่นักเลียไข่อันดับหนึ่งมาเนี่ยแม่งประหลอกเก่งจัดเลย
ต่อรอมาแล้วเอ้ยมันเป็นอะไรเป็นอย่างนี้เนี่ยจอสั้นไหมใกล้หน่อยกูขึ้นรถไม่ได้
ผมอุ้มให้ครับพี่
จอสั้นมันอุ้มไม่ได้โอเคไปก่อนไปก่อนเอ้ยเป็นไรวะตัวนิ่งค้างเลยเนี่ย
ไปได้ไหมพี่ผมอุ้มพี่ไปแล้วนะ
อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนไปอุ้มไปเลยอุ้มไปอุ้มขึ้นรถไปเลย
<laughs> ฮ่าเสร็จกูไอ้สัตว์
ไม่ได้จอสั้นไม่ได้ค้างไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวบอกตลอก็ได้ว่าขอเวลาหนีแล้วกัน
จะรอยังไม่เห็นเราสักหน่อยครับเดี๋ยวผมเอารถไปแอบก่อน
ได้ละไปเลย
ไปไหนครับ
ก็เดี๋ยวรอหนีครับผมว่าไปจกสายไฟดีกว่าหาที่ลงเลยลงได้ลงเลยเขาเคอร์ฟิวแล้วเขาจะใช้ปืนจริงแล้วหนีเลยหนีไปดูเพื่อนก่อนดีกว่าจอสั้นไปดูเพื่อนก่อน
เพื่อนเราส่งไป
ฮัลโหลพี่เขาไปตีไม่ฝั่งนู้นเขาปิดแล้วค่ะเขากำลังตีฝั่งนู้นกันอยู่
เป็นไงบ้าง ตีอะไรอ่ะ
ตีตาลอ
ตีเลยเหรอเอ้ยจอสั้นมันวอนพอดีเลยเอาไป
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่เอาเลยพี่
พี่เร็ว
พี่อย่าหวั่นดิพี่เราต้องครองเมืองพี่ไม่ใช่ตำรวจครองเมือง
ถอยก่อนก็ได้เดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวเสียอาวุธนะ ถอยได้ถอย
เดี๋ยวเพื่อน
จอสั้นครับหาย
เอาพี่
อะไรหนีก่อนเนี่ย
จอส
ถอยได้ถอยเดี๋ยวอาวุธหาย
ถอยแล้วถอยเดี๋ยวถ่ายโหยกลัวอาวุธมากันเป็น20 กว่าคน
ถอยได้ถอยเดี๋ยวอาวุธหาย
กูงงว่ามากัน20 กว่าคนกลัวตำรวจ2 คนไอ้นี่เดี๋ยวดูลิงกูละเอิดผมเป็นกูต้องกูสั่งบวกแล้วทุกคนกูสั่งบวกแล้วกูสั่งบวกแล้วจริงๆ
คุณตำรวจครับตำรวจครับอย่าทำเลยครับใจเย็นครับเจรจากันได้ไหม
เจรจา
ค่อยๆคุยกันได้เปล่า
กูเก็บปูนให้แม่งก่อนเลยสัตว์เวลากูโดนกูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเป้
ค่อยๆคุยกันได้ไหม
เก็บปูนให้
ค่อยๆคุยได้
ใส่เลยไหมลูกพี่ผมพร้อมพี่สั่งมาคำเดียวผมเปิดเลยพี่โอเคพี่ เปิด
เฮ้ยคุณอย่าปั๊มอย่างนี้แน่ครับฮะคุณปั๊มอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ผิดนะครับผิดนะครับปั๊มอย่างนี้เฮ้ยอย่าพึ่งดิเขาปั๊มอ่ะ
สวยเพื่อน <laughs> ปาดคอตำรวจตอนนั้นเลย เอามันเอามันเอามัน
เอ้ยยัง
โทษครับ
โอ้โทษพี่
อ้าวใคร
ตำรวจโดนอุ้มตำรวจโดนอุ้ม ทีละคนครับไม่ต้องแย่งกัน
ตีมันไว้ อย่าให้มันหนีเอามาปลดล็อกอัพ
ไม่แทนตำรวจกูบัดไส้ไปได้ตำรวจเนี่ยจับกูจังเลยสัตว์มาดิ
หยุดได้แล้วโอ้
สวยครับลูกพี่ผมไปไหนแล้วอ่ะ จับเก่งแล้วเราอ่ะฮะ ตีนี่ ตีซ้ำตีซ้ำนายเห็นลูกพี่เราไหมอ่ะลูกพี่กูไปไหนได้ลูกพี่กูตายเหรอวะพี่เห็นลูกพี่ผมไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
เห็นลูกพี่ผมหรือเปล่าพี่ชอปเปอร์
อ๋อแตกแล้วครับ
ฮะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
แตกครับ
อยู่ตรงไหนครับ
น่าจะไปโรงพยาบาลแล้วมั้งครับมีคนพาไปโรงพยาบาล
โอเคครับผมไปรับลูกพี่ผมก่อนโอ้โหโคตรกากเลยแตกไอ้ลูกพี่กูแตกลูกพี่กูแตกไอสัตว์เล่นอย่างโง่ไอเวน ลูกพี่ทำไมลูกพี่ต้องตุยด้วยอ่ะ
มันผิดพลาดนะ
โดนอะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้
ตะกี้นี่ผมไล่ตีตำรวจเลยนะ
เป็นไงบ้างอ่ะกี่ศพ
ผมเพื่อนพี่แทงตำรวจไป2 ศพผมเห็นพี่ยืนเก๊กอยู่ข้างหลังแล้วพี่ตายได้ไงอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันจำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้เลย
จอห์นสัน
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะเนาะ
เขาชื่อจอห์นสันไหมอ่ะ
ผมชื่อจอห์นสันไม่ใช่ได้คุณ
สวัสดีครับ
อ๋อจอห์นสันนะ
เป็นคนประเทศอะไรครับทำไมชื่อดูแบบติ๊งต้องอย่างไรครับ น่าจะไม่มีสมองนะครับคนที่คิดชื่อนี้สวัสดีครับคุณไปคุยกับผมหน่อยได้ไหมครับคุณและคุณ
โอเคครับ
มาดี
ว่าไงครับ
มานี่ครับรับตาครับรับตาครับไอ้บัตรซบชัก
ใครคือชัก
เจ้า200,000มาดีๆหรือว่าจะยังไงอย่าตอแหล
มันจะขายความลับกูอะทุกคนอะไรครับ
ขอแค่100,000
เอาไปทำอะไรผมไม่ใช่ชักครับผมชื่อจ้า
เลิกบ้าได้ไหมไอ้ด้ามึงต่อยเตือนสติแม่งดิ
ผมชื่อจ้า
ไอ้ด้ามึงต่อยทีนึงให้
มึงก็ต่อยดิ
เตือนสติ
โรงพยาบาล
อุ้ย
เปิดผมก่อนเองนะพี่ชาย
พี่ครับขอโทษครับขอโทษได้ไหม
ไม่ได้ครับ
จอสั้นครับ
พี่
ไม่เลยเอาไม่เลย
พี่ทำผม
มาดิสวะมาดิฮะปากดีเหรอไอเวน ซื้อแบงเลยซื้อแบงเลย ไปไหนอ่ะ
สลบเขาล็อกมือไว้เพราะผม
พี่ผมโดนกระทืบในโรงพยาบาลพี่
เฮ้ยโรงพยาบาลใจเย็นโอ้โหมึง
มันต่อยผมมามันต่อยผมมา
ใจเย็นทุกคนใจเย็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 นโรงพยาบาลนี่มันโรงพยาบาล
มันเปิดผมอะครับ
นี่มันโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลเพื่อนโดนเหรอ
โดน2 คนพี่
ตอนนี้อยู่ที่สอนอใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเพื่อนมาตีกันข้างล่างนะตีกับเนี่ยพวกเสื้อฟ้าเนี่ยแล้วสรุปพวกผมอุ้มมาได้แค่2 คน
แล้วเสื้อฟ้าไม่โดนเหรอ
เสื้อฟ้าเขาอุ้มมาได้หมด
เอาไงดีวะ
เพื่อนเราโดนจับ2 คนเหรอ
บุกสอนอ
แล้วจะโดนยึดอาวุธใช่ไหม
บุกสอนอดีไหม
ได้เวลาแล้วครับทุกคนแผงฤทธิ์ได้เวลาแผงฤทธิ์แล้วครับ
โดนสาม
อันนี้คือดักแชทแก๊งผมนะครับผมจะสั่งแก๊งผมไปเฝ้าสอนอนะครับ ตอนนี้นะครับคือเพื่อนของเขานะครับโดนจับ2 คนซึ่งจะต้องโดนยึดอาวุธ2 คนนะครับในแก๊งก็จะเป็นแบบโดนยึดก็เหมือนตายครับอาวุธหายครับแต่ว่าคือที่ผมฟังช็อปพูดคือช็อปจะไปช่วยนะครับช็อปมันจะไปช่วยนะครับซึ่งผมก็จะให้แก๊งของผมเนี่ยแก๊งผมเสื้อฟ้าเห็นปะเนี่ยนอนเตียงกันอยู่นะครับผมก็จะให้แก๊งผมไปช่วยต่อรอครับทำให้มันช่วยลำบากขึ้นนะครับอุ้ยเดือดว่ะใต้ศึกว่ะ
ไปหน้าสอนอ
โอเคครับเอาแม่งเลยไหมพี่ พี่สั่งเลยผมเปิด
ขึ้นรถมาก่อน
อ้าวฮิโรชิมาทำไมอะครับ <laughs> กูเล่นละครเก่งจังวะฮิโรชิมาทำไมวะเนี่ยเอาแล้วฮิโรชิไปช่วยตำรวจแล้วครับไปเป็นกองหนุนให้ตำรวจไปเป็นกองหนุนให้ตำรวจ
ฮัลโหลพี่
ฮิโรชิไปเป็นกองหนุนให้ตำรวจแล้วทุกคน
ยังไงต่อ
รวมก่อนเราจะจี้ตำรวจให้ตำรวจปล่อยเพื่อน
ตำรวจมีแค่4 คนเรามีตั้ง20
ใช่เราจะแกล้งหาเรื่องคุยแล้วก็จี้แม่งถ้าเราพลาดอาวุธเราจะหายหลายชิ้นมากแต่ถ้าเราช่วยเพื่อนๆก็อาจจะไม่หาย
หลายชิ้นนี่ทั้งแก๊งเลยหรือเปล่า
ทั้งแก๊ง
อ้าวแล้วมันจะคุ้มเหรอครับ
แต่2 คนมันก็เพื่อนนะมันก็ตีมานานเหมือนกันนะอาวุธอะ
แต่ผมว่ามิตรภาพสำคัญกว่านะครับเราควรช่วยเพื่อนดีกว่า
พี่ชอบครับ
ว่าไง
ขอยืมรถไป
โอเค
ปากกูตอแหลจังวะทุกคนแบบพูดแบบเป็นคนละคนเลยในเกมอะกูจะ
เดี๋ยวขอคุยกับตำรวจดีกว่า
กูจะได้รอข้ามมันตอนไหนวะทุกคน
ติดต่อผบ.ได้ไหมผมอยากคุยกับเขาอะ
ผบ.น่าจะอยู่ในวงแดงครับเขาไปติดต่อให้ไม่ได้เบอร์ผมก็ไม่มี
คนเดียวหัวนี่ออกไปครับหัวแรคคูน
อ่ะครับ
ว่าไงครับ
เมื่อกี้นี้เกิด
โดนไล่อ่ะทุกคน กูทำ story อยู่ไม่แหกตาเลยนะตำรวจตอนนี้ฮิโรชิมารวมหลังสอนอแล้วนะครับเตรียมช่วยตำรวจแล้วนะครับโดนยึด <laughs> ดูลิงโดนยึดอาวุธ
ที่โรงพยาบาล
กูไม่เกี่ยว
เป็นพยานได้ไหมเพราะว่ามันน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ปะแต่คุณนายรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหมอ่ะจอร์สัน
ไม่เห็นนะครับผมก็จบ
เห็นไหมมีใครเห็นไหมว่าคนของผมทำร้ายคนของตำรวจจริงๆ
อะไรนะครับแป๊บนึงนะผมตาผมค้างครับ
เปิดประตูหน่อยครับคุณตำรวจผมเป็นพยานสำคัญครับ
มาได้ยินแล้ว
ต้อนรับเปิดประตูหน่อย
เปิดประตูให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาเป็นพยานสำคัญ
ไม่ได้ครับไม่เปิดครับ
ตำรวจแล้วกูต่อยหน้าแล้วกูทำตอรี่อยู่ไอ้สัตว์อยากได้ใบแดงไหมเวนฮะคำหยาบเยอะนะเซนเซอร์ยาวนะ
จอสันไปเรียกเพื่อนๆผมมาที่นี่หน่อย
ได้เลยครับพี่ชอปเปอร์เรียกให้ไปหน้าสอนอครับพี่ครับไปหน้าสอนอเข้าไปเลยครับไปยืนหน้าประตูเลยครับพี่ชอปเปอร์สั่ง
ได้ครับที่ไหนอยู่ข้างใน
รู้ไปเด็กข้างไข่ไปแล้วครับล่าสุด
อ้าวคุณช็อป
อันนี้ใครอ่ะ
เปิดคุณชอปเปอร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮัลโหลคนอื่นหลบออกไปก่อนดิ
เดี๋ยวคนอื่นออกไปก่อนนะครับ
มันรู้ตัวกันแล้วว่ะข้างหลังมาเต็มว่าแก๊งผมมาเต็มเขาตอนนี้
เอาไงดีวะไม่ครบซาโบยังอยู่ข้างใน
เอ้า
แล้วฮิโรชิไปอยู่อะไรข้างบนน่ะเห็นป่ะผู้หญิงอ่ะเห็นป่ะนู่นน่ะ
เห็นโอ้ไม่แค่ผู้หญิงอะผู้ชาย
มาไงอ่ะ
คือตอนนี้แก๊งผมมารอช่วยตำรวจอยู่นะครับเพราะว่าดูลิงอ่ะจะตีตำรวจเพื่อช่วยเพื่อนนะครับตอนนี้
โดนซาโบคนเดียวค่ะตอนนี้ที่ต้องโดนยึดอาวุธแน่ๆ
เอาไงดีอ่ะเอาฮิโรชิก่อนไหมเดี๋ยวเราปิดฉากด้วยตอรอแล้วก็ให้ปล่อยซาโบ
สรุปฮิโรชิเขาชอบเล่นแบบข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่คือเมื่อกี้ผมก็โดนฮิโรชิตีกำลังขึ้นไปช่วยเลย
หน้าตัวเมียมากเลย
จริง
มันเข้าไปช่วยนี่ช่วย
ซัดนี่แม่งรู้นะไอ้ซัดอะ
ถ้าผมจะบุกแหลกนี่ใครจะเอากับผมบ้าง
หนูเอา
อาวุธพวกเราไม่เคยเสียดายอยู่แล้วใช่ไหม
พร้อมเสียว่ะตอนนี้กูหิวแล้วโอซีหิวสักทีเถอะไอ้จบคลิปไอเวนนานละ
งั้นชอปเปอร์ตัดสินใจแล้วว่าชอปเปอร์จะบุกแหลก
ก็เอาตำรวจก่อนหรือว่าฮิโรชิก่อน
เอาไปฉีดยาก่อนไปแล้วก็กลับมาเอาให้พร้อมตัดสินใจแล้วทุกคนรวมเรียกไว้หมดเลยหน้าสอนอพวกเราพร้อมเสียของใช่ไหม
ดีกว่าเสียเพื่อนนะครับ
จอดี้จอสั้นนะว่าไง
ดีกว่าเสียเพื่อนครับของเราช่วยกันฟาร์มก็ได้
บุกเลยมาทางนี้
เพื่อนเรายังมาไม่ครบเลยนะลูกพี่เพื่อนเราไปฉีดยาอยู่ไม่ใช่หรอพี่รอเพื่อนครบก่อนไหม
เปิดละมันเปิดละ
ลูกพี่กูสั่งลุยว่ะทุกคนจุดจบเด็กข้างไข่ว่าจะหายหรือไม่ติดตามชม
อย่าเข้าไปเจ็บหนักนะ
กูจะ cover ลูกพี่กูเพื่อสร้างความไว้ใจครับ
ผมพร้อมกันเข้าไปเลย
เขาล็อกครับเขาล็อก
เอาสวย
เฮ้ยอุ้ยปืนจริง
บุกเลย
ลูกพี่ตายเหรอนะ
ไม่ล้มไปเอาเข้าไป
กูคุมกันลูกพี่กู
เอาเลย
เอาอีกข้างใน
ลูกพี่กูล้มเป็นผักลูกพี่กูไม่ได้นะ
ฮิโรชิเสือก
ฮิโรชิเสือกฮิโรชิเสือกมาแล้วแกกูหนีก่อนลูกพี่
ในห้องหญิงในห้อง
หลังเยอะ
เข้าไปข้างล่าง
ฮิโรชิมาว่ะฮิโรชิกำลังมาว่ะทุกคนฮิโรชิกำลังมาว่ะ
ให้ตำรวจมาช่วย
ฮิโรชิกำลังมาว่ะทุกคน
แล้วเข้าไปทำอะไรแจ็คกี้
ใจเย็น
กูตามลูกพี่กูอยู่กูตามลูกพี่อยู่
เฮ้ยใครก็ได้ช่วย
ลูกพี่กูเข้าไปแล้วเฮ้ยลูกพี่กูแทงลูกพี่กูแทงตำรวจ
นี่ปาดคอไม่ไง
จะจับเหรอ
มีตำรวจรอบไปคนหนึ่งอ่ะนี่มาแล้วมาข้างหลังมันเข้ามาเลยฮิโรชิเข้ามา
เราเข้าไปข้างในไหมครับ
เข้ามาข้างในก่อนเข้ามาข้างในก่อน
ลงข้างล่างดีกว่า
เข้าไปดิโห
บอกมาอย่าเพิ่งเข้ามาเรียกหมอเข้ามาชุบแล้วให้ปลดก่อน
มันเข้ามาแล้วพี่มันบุกเข้ามาแล้วฮิโรชิมันบุกเข้ามาแล้วพี่
ปาดดิ
สู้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 
กูอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวกูรอมันตีมัน
ไหวออกไปออกไป
ออกเลยออกเลยออกเลยตีเลย
ไหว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 หมดกูบอกเลยหมด และคูณไปได้เวลานายพังงานแล้ว
โอเคพี่
สวยเอาอีก
กูตีกันตีเอาตีกูทำไมอะไรสัตว์
สวยสวย
พี่ผมจะตาย
หนีมา
ตำรวจหมดแล้วใช่ไหมพี่ เฮ้ยพี่ตำรวจ
ต้องเข้าพี่ชอบต้องเข้า
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บ
ปล่อยมันตีกันไป
เยอะอยู่เดี๋ยวมันตีกันเองเดี๋ยวมันตีกันเอง ไปช่วยเพื่อน
ต้องช่วยจะแตก
ไม่มันต้องเข้าทีละคนเดี๋ยวมันตีกัน
ลูกพี่กูไปลูกพี่กูฉายเดียววะทุกคนลูกพี่กูฉายเดียว ลูกพี่กูฉายเดียววะ ลูกพี่กูทำลูกพี่กูแทงสักทีดิเออแทงดิลูกพี่เอาลูกพี่กูแตก ไอ้ลูกพี่กูแตกเอายังลูกพี่กูเกือบตาย
ไงวะเนี่ย
มาหมดทุกหมด
ข่าวอะไรเนี่ย
มาหมดเลยอ่ะ
มาหมดเลยอ่ะพี่ชอบ สู้ไม่ไหว
เยอะเกินอ่ะ
โอ้พี่ทำไมเขาต้องเอาคนอื่นมาด้วย
มาหมดเลยอ่ะ
แต่ยิงกูไม่เกี่ยวไอ้หลวด
แล้วเราน้อยด้วย
เราน้อยมาก
มันแบบไม่ไหวอ่ะตำรวจก็ยิงเราเยอะอ่ะ
แพ้อีกแล้ว
คือยิง taser ล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ดูลิงแพ้อีกแล้วสงสารน้องจัง
ทำไมพี่ชอบตัน
ไม่ไหวอ่ะอย่างเงี้ย
ดิสเลยไหมพี่
ขาวไม่มันทำไมวะ
ดิสหนี
ลงมาล่างก่อนลงมาล่างลงมาล่าง
เราจะเสียอาวุธไหมผมไม่อยากเสียอาวุธเลยอะพี่
มันมีอีกนะเฮียไอพวกฮิโรชิอ่ะ
ออก
แลกเลยไหมพี่
ว่า
พวกบังโตมา
โอเคโอเคให้หมอเข้ามาดึงพวกเราก่อนได้ไหมสวยบังสวยบัง
ลองมาแล้วมาแล้ว
สวยบัง
มาแล้วมาแล้ว ตำรวจหมดแล้วตำรวจหมดแล้ว
สวยสวยสวย
สวยสวย
แต่มีพวกฮิโรชิมีพวกฮิโรชิอยู่นอกเต็มเลย
ไม่ ถ้าตำรวจหมดยึดอาวุธเราไม่ได้แล้ว
ใช่ตำรวจหมดยึดอาวุธเราไม่
ออกไปตีเลยไหมพี่
ข้างนอกอะ
ใช่เราชนะเราชนะแล้ว
ออกไปตีเลยไหมพี่
มันมาเฮียมันมา
ต้องเอาแล้วเราชนะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าหลังผมซับ
ที่เหลือก็ตีเหมือนตีพวกนั้นตำรวจจำอะไรไม่ได้ตำรวจจำอะไรไม่ได้
ไอ้ขาวมันอยู่ด้วย
ขาวมันมายุ่งอีกแล้วอ่ะ
ขาวมันยุ่งอะไรวะ
เสือกจังวะ แม่งเยอะมาก
เอาเลยครับเอาเลย
เฮ้ยเอาข้างนอกให้หมอไปช่วยก่อนให้หมอช่วยข้างนอกก่อน
ไม่อย่าโวยวายทีละคนทีละคน
ใจเย็น
โคตรมันเลยทุกคน
ทำทีละขั้นตอนค่อยๆ
หมายถึงถั่วที่กูกินอ่ะมันมากเลยถั่ว
คือหมอชุบสีแดงก่อนแล้วจากนั้นชุบผบมาชุบผบมาแล้วก็เจรจาครับโอเคเพราะเราชนะในสอนอ
สั่งเพื่อนผมครับจะรีบเข้าก็รีบเข้าก่อนที่มันจะฟื้นไงครับ
ไอคนเนี้ย
ตอนนี้ผมสั่งลูกน้องผมให้เข้าแล้วครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เขาจะชุบ
อย่างจบ
เขาจะชุบแล้วคนเขาจะเพิ่มครับผมต้องรีบ
ไม่ต้องคุกเข่าก็ได้เราจี้ไว้ก็ได้อ่ะ
แจ้งผมหมดเลยวะมีแค่นี้เหรอวะฮิโรชิอ่ะ
ผบครับ
เดี๋ยวมีอะไรกันทำไมถืออาวุธกันเต็มสนอเลย
ก็ตามภาพที่เห็นครับไปล็อกประตูก่อนครับอันดับแรก
ไม่ตามภาพอะไรคุณลังกี้ผมเหรอ
ใช่ผมกำลังจี้คุณไป ล็อกประตู
ใจเย็นนะ
ล็อกไว้ครับ
ล็อกหน่อยครับ
เรื่องอะไรกันเกิดขึ้นเรื่องเกิด
โอเคครับหมอดึงสีแดงขึ้นมาเหมือนเดิมไปบอกหมอ อ่ะผบมาทางนี้
เพราะว่ามันน่าจะใส่ความว่าฮิโรชิอ่ะเป็นคนบุกลมฮักแน่นอน
มันดึงอ่ะกระโดดหน่อยได้ไหม
ตามมาทางนี้ครับทางนี้ครับ ค่อยๆเดินนะ ทุกคนเงียบก่อนเงียบก่อนแล้วก็ปลดกุญแจมือของ ซาโบออกอย่ามุมเขาอย่ามุมเขาทุกคนดูหน้าประตูไว้อย่ามุมเขา
ลูกน้องคุณโดนจับเหรอ
ใช่คุณปลดเลยครับ
นี่ที่ผมปวดหัวอยู่นี่คือ
เดี๋ยวผมจะพูดเองว่าเรื่องทั้งหมดเป็นไงมาทางนี้ก่อนจอสั้นมานี่คุณจะพูดอะไรกับมึงเร็วๆ
เราต้องใส่
บอกว่าบอกใช่ใช่โอเคโอเคตามนั้นโอเคครับ
กูว่าแล้วมันต้องบอกฮิโรชิมีคนบุกสอนอ
ว่าไง
คือเรื่องทั้งหมดในสอนอเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เก็บอาวุธได้ไหมผมจะได้เอามือลง
โอเคเอามือลงได้เลยคืออย่างนี้ครับพวกผมมาหวังดี
อ่าฮะ
จอสั้นนายลองพูดไปว่าฮิโรชิเนี่ยมาตีพวกตลอ
พูดมาจอสั้น
ก็คือ
มาช่วย
ฮิโรชิ
จอสั้นคนนู้นครับ
ฮะ
คนนู้นครับหัวและคูณครับไม่ใช่
คนนี้ครับผมครับเจ้าสัน
ใส่หน้ากากอ่ะ
คือฮิโรชิเขาไปจกปูนครับแล้วทีนี้เขาตีตำรวจใช่ไหม แล้วเขาก็โดนจับมา2 คนนะครับ
อะไรนะครับ
ฮิโรชิเขาไปจกปูนแล้วเขาก็ตีกับตำรวจแต่เขาว่าพลาดโดนจับ2 คนครับ แล้วก็โดนจับมาที่สอนอใช่ไหมแล้วทีนี้เพื่อนเขาก็ มาช่วยกันนะครับเป็น10เลยแล้วทีนี้ดูลิงก็เข้ามาช่วยตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผมเห็นกัน
โอ้โหก็ตอแหลเลย
ดูลิงเข้ามาช่วยตำรวจอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ไอคินมันสั่งมา
ฮะ
ไอคินมันสั่งมาใช่ไหม
ใครนะผมไม่รู้จัก
อ้าวยังไงเนี่ยคุณรู้จักดูลิงแต่คุณไม่รู้จักคิน
ผมรู้จักแต่พี่ชอปเปอร์พี่ชอปเปอร์คุมอยู่ตอนนี้อ่ะ
อ้าวจ๊อบ
ครับ
เป็นอะไรกับคินทำไมถึงได้มาเองฆ่าไอคินเหรอ
เป็นเสี่ยวกันครับเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
กูสงสารโอ้โห
ตอนเนี้ยผมอยากให้
กูไม่อยากมันกูต้องพูดครับกูต้องซื้อความเชื่อใจครับ
ร่วมมือนะครับในเมื่อพวกผมช่วยพวกคุณแล้วพวกผมสูญเสียเนี่ยอยากจะให้หมอปั๊มให้พวกผมสักหน่อย
อยากให้หมอปั๊ม
ถูกต้อง
มันอย่างนี้หมอสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับให้พวกคุณมีแรงลุกขึ้นมาได้แต่ไม่สามารถฉีดยาได้มันเป็นกฎระเบียบของโรงพยาบาลเขาจะต้องไปนอนโรงพยาบาลนะส่วนไอ้พวกไอ้ฮิโรชิอัปรีเนี่ยมันจะต้องโดนทำโทษนะรู้
โอเคงั้น
เอาหนักๆเลยครับคุณตำรวจ
เดี๋ยว
งั้นทางนี้
แล้วไอ้คินมันอยู่ไหน
อ๋อพักผ่อนเขาพักผ่อนอยู่ทางนี้ครับ
อัพแพม
ค่ะ
ขอบใจมากที่ไม่ทิ้งผม
คนชื่อคิงเขา
ขอบใจที่มาช่วยขอบใจมาก
คนชื่อคินเขาคือใครล่ะพี่ชัปเปอร์
เดี๋ยวขอจัดการพวกอปี
หนูรักผบตาย
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันก็มาพ่อมึงไม่ใช่เลยเวย
ขอบใจมากดูลิงทุกคนเดี๋ยวขอจัดการในพวกอปี
ขอบใจมากดูลิงทุกคน
ให้พวกเราเช็คดีว่าขาดใครไหมมีขาดไหม
ขอบใจมากน่ารัก
ขาดใครไหม
ผบกำปั้น
คือทุกคนไม่ต้องงงนะครับคือตำรวจสลบตื่นมาเขาต้องลืมความจำครับ แล้วเราสามารถจะป้อนความจำอะไรให้ตำรวจก็ได้นะครับจากตอนแรกที่ดูลิงมาเป็นคนตีตำรวจแต่ตอนนี้เราสามารถป้อนความจำให้ฮิโรชิเป็นคนผิดได้นะครับซึ่งก็เป็นแก๊งกูเองไอเวนพี่ชายงั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับผมว่าจะไปฟาร์มนะ
ขึ้นมาเลยครับ
โอเค
โอเคครับโชคดีครับพี่ชาย
โอเค
ทุกคน โอเคก็จบสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ผมก็อาจจะซื้อใจชอปเปอร์ได้สักเยอะเลยละครับเพราะผมก็เป็นคนพูดกับตำรวจด้วย มันไม่มีโอกาสไปล่อฆ่ามันแล้วทีครับก็ต้อง ติดตามต่อไปนะครับว่าผมจะสามารถล่อฆ่ามันได้หรือเปล่านะน่าจะเร็วๆนี้แหละแต่วันนี้แม่งวุ่นวายมากเลยไม่อยู่ดีก็ไปมีเรื่องกับตำรวจเฉยเลยกูไม่น่าไปอยู่ให้มันสู้กับตำรวจเลยนะครับไม่งั้นกูคงได้ล่อฆ่ามันสมใจอยากครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ก็จะพยายามสละเวลามาทำ YouTube นะครับแน่นอนว่าตอนนี้พี่ก็ไปอยู่สตรีมเมอร์แทบจะเต็มตัวแล้วนะครับแต่ก็พยายามจะหาเวลากลับมานะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย